สวัสดีค่ะ YuRiUkuri นะคะ ครั้งนี้ยูริจะมาทำ How to การแต่งหน้าที่ดูมีเสน่ห์น่าค้นหา สามารถแต่งออกไปงานหรือว่าจะสามารถแต่งไปเที่ยวก็ได้นะคะ โดยลุคนี้นั้นแต่งได้ง่ายมากๆจริงๆค่ะ งั้นเราไปดู How to กันเลยดีกว่าค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะยูริจะใช้ DD ครีมของ Beauty Rush โดยจะใช้สีชมพูและสีเบจมาผสมในอัตรา1:1 ค่ะ เพื่อให้หน้าของเราดูขาวกระจ่างใสมากขึ้น และก็สามารถติดทนไปตลอดทั้งวันเลยนะคะ โดยตัวนี้นะคะยูริจะใช้บ่อยมากๆ เพราะว่าติดทนจริงๆ แล้วก็ไม่อุดตันด้วยนะคะ ถ้าสังเกตในหลายๆ How to ก็จะใช้ประจำด้วยค่ะ จากนั้นก็ใช้คอนซีลเลอร์มาปกปิดรอยที่ยังหลงเหลืออยู่ และใช้แป้งผสมรองพื้นทาทับอีกที เพื่อให้ผิวดูเนียนสนิทมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นยูริก็จะวาดคิ้วให้ลักษณะดูยาวกว่าคิ้วจริงค่ะ เพื่อให้ลุคนี้ดูเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นเรามาเริ่มแต่งตากันเลยดีกว่าค่ะ โดยใช้สีอาย Shadow สีทองอ่อนทาทั่วบริเวณเปลือกตา จากนั้นใช้สีทองเข้มทาตรงบริเวณชั้นตา และใช้สีน้ำตาลไล่ตรงบริเวณหางตา และสุดท้ายใช้สีดำทาตรงบริเวณขอบตาล่างค่ะ จากนั้นนะคะก็มากรีดอายไลเนอร์กันค่ะ โดยวิธีการกรีดนั้นนะคะยูริจะทำให้รูปตาดูเฉี่ยวขึ้น ก็คือวาดหางให้ดูยาว และก็ไล่มาถึงตรงบริเวณขอบตาด้านล่างด้วยนะคะ จากนั้นเราจะเพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงตาโดยใช้อายไลเนอร์สีเงินวิ้งวิ้งมาทาตรงบริเวณหัวตาค่ะ เสร็จแล้วก็ปัด Mascara ทั้งบนและล่างเลยนะคะ จากนั้นนะคะยูริจะใช้ขนตาปลอมในลักษณะที่ดูฟูๆแบบนี้ มาติดที่ตาค่ะ เพื่อให้ตาดูกลมโตแล้วก็ดูฟูมากยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปัด Mascara ทับอีกครั้งเพื่อความเนียนค่ะ จากนั้นก็ใช้ blush on ที่ลักษณะเป็นสีส้มดู glow glow แบบนี้มาปัดที่พวงแก้มค่ะ จากนั้นเราจะมาเพิ่มมิติให้กับใบหน้าโดยการ contour ให้ทั่วกรอบรูปหน้าและสันจมูกค่ะ แล้วก็จะใช้ไฮไลท์มาไฮไลท์ตรงบริเวณที่แสงตกกระทบ เพื่อให้หน้าดูมีประกายโดดเด่นค่ะ จากนั้นใช้ลิปสติกสีแดงลักษณะแบบนี้ และใช้ลิปกลอสสีออกทองทองวาวๆทาทับอีกที เพื่อให้ปากของเราดูมีมิติค่ะ แล้วก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ และสุดท้ายนี้ยูริจะใช้ CC Cream Miyabi ของ Beauty Rush สูตรสีม่วงมาทาทั่วบริเวณผิวกายนะคะ เพื่อให้ผิวของเราดูขาวโดดเด่น ซึ่งสูตรนี้จะติดทนนานแล้วก็ไม่เปื้อนระหว่างวันด้วยนะคะ เป็นอะไรที่ยูริใช้บ่อยเมื่อออกงานอีกเช่นกันค่ะ ก็เสร็จสิ้น How to การแต่งหน้าในครั้งนี้แล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคในครั้งนี้กันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเอาลองไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเองกันด้วยนะ แล้วก็วันนี้ยูริคงต้องขอตัวลากันไปก่อนละกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ